วิธีการหัดอ่านและผันเสียงโดยดูจากพินอิน เอียน อิน เอียง อิง อัว ปอ ปอเอียนเปียน ปออินปิน ปออิงปิง พอ พอเอียนเพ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 ี้ยน พออินพินพินผินผิน พออิงพิงพิงผิง มอ มอเอียนเมียนเมียนเหมียนเหมียนเมียน มออินมินมินหมิน มออิงมิงมิงหมิง เตอ เตอเอียนเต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 ียน เตออิงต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 ิง เธอ เธอเอียนเทียน เธออิงทิง